เมื่อวาน มีโยม ฐานส่งข้อความมาบอกว่าอาจารย์ ช่วยทำคลิปสักคลิปติคลิปกับเกี่ยวกับว่า คนแก่ ครับคนแก่ว่าเอาไว้แม่เลย แม่นี่อายุ90แล้ว แต่ว่า ไม่ค่อยสบายเท่าใดถึงที่นี่เพราะว่า ไม่ค่อยสบายเสร็จก็ เวลาลูกหลานทำอะไรให้มากินไงกะบ่นกะบ่นมากถึงอาตมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาตมาคุยกับแกเองว่า คุยกับแกเองเพราะว่าอาตมารู้จัก พอคุยเสร็จปรากฏว่าแกก็บอกว่ามันกินไม่ได้นะ ลูกหลวงมันกินไม่ได้แต่ถึงยาย ป้าบอกว่าเพื่อ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาเราการเลี้ยงคนแก่กับเลี้ยงเด็กนี่บางทีนี่โบราณว่านะเลี้ยงคนแก่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บางทีที่เป็นคนแก่ที่อยู่ที่บ้านนี่ได้บุญกับได้บาปนี่บางทีเมื่อนี่เฒ่ากัน ได้บุญคือได้ทำหน้าที่ในการที่จะเลี้ยงดูแต่ได้บาปบางทีฐานหูหนักฐาน ดื้อคนแก่ดื้อนี่มันนา อันว่าเด็กนะ <laughs> มันดื้อมันแหลงยากมันพูดยากเราไปทำท่านก็น้อยใจอีไปพูดได้บางทีที่คนแก่แล้วถ้าว่าเราไม่อยู่ศึกษาธรรมไม่รู้รักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในการสอนให้ฝึกตนนี่คนแก่นี่ก็ทำให้ เป็นที่เอื้อมระอาของลูกหลานลูกหลานก็ไม่อยากจะเลี้ยงดูผลักไสหลายตรงบางทีก็เกี่ยงกันให้คนนู้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยงเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเราผ่านชีวิตมาถึงเราอยู่ไม่เท่าใดเราจะต้อง ล้มหายตายจากไปแล้วการที่เป็นอยู่ของเราก็ควรจะอยู่ให้ลูกหลานนี่มีความรู้สึกว่าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับคนเฒ่าคนแก่ได้บุญอย่าให้ลูกหลานนี่ได้บาปเราก็ต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงให้ อะไรที่เขาให้กินกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็แค่นกินนะสักเล็กๆน้อยๆอย่าไปเที่ยวว่าให้ลูกหลานก็เกิดความรู้สึกน้อยใจว่าไอ้นั่นก็ไม่หรอยไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่องเราของหรอยเราก็เคยกินมาเยอะแล้วของไม่หรอยเราก็เคยกินมาหมดแล้วถึงเพราะฉะนั้นเรากินเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้เพื่อให้เราคิดว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ในบั้นปลายของชีวิตนี้ให้ลูกให้หลานของเรานี่ได้บุญในการได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกอย่าคิดว่าให้เป็นภาระของลูกของหลานบางสิ่งบางอย่างนี่เขามีหน้าที่ที่ต้องทำมากมายนี่แต่ว่าเขาก็ไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่เขาก็ไม่ทิ้งผู้ที่อุปการะคุณปู่ย่าตายายก็เลี้ยงดูบางทีซึ่งเราก็ควรจะให้เป็นคนที่เลี้ยงดูง่ายเป็นคนที่อย่าดื้อเป็นคนที่อย่าว่ายากสอนยากบางคนลูกหลานเอายาให้กินนี่แอบเอาทิ้งเอาทิ้งพอยามันไม่ได้อร่อยมันขนมมันนะเอาทิ้งบางทีก็แล้วก็ยอแล้วก็ชมแต่คนที่อยู่แค่อื่นมาทีง่ายตั้งร้อย 200แล้วก็ยออยู่นั้นยอชมไอ้คนที่หุงข้าวอาบน้ำซักผ้ากินทุกวันนี้ไม่รู้จักพูดถึงเพราะฉะนั้นอย่าทำตนเป็นคนเลี้ยงยาก